วันนี้อ่ะทุกคนพูดแต่เรื่องนี้จริงๆนะ
ค่ะ
แต่
พบเหยื่อแอม
ในเชิงของทางคดีแอมเธอปฏิเสธทุกข้อหา
ไซยาไนด์
ใช่ค่ะ
คดีหลักที่ถูกแจ้งอยู่คือคดีของคุณก้อยคนเดียว
พุ่งสิบหกศพ
อืม
แต่มีญาติพี่น้องของเหยื่อที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาสงสัยว่าเขาเคยใกล้ชิดกับแอมเนี่ยจะ
กินมะม่วงกัน
ค่ะ
เป็นเหมือนคุณก้อยหรือเปล่า
อืม
ฟังข่าวฟังข่าว
ล่าสุดวันนี้บิ๊กโจ๊ก บอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับขณะนี้การเสียชีวิตของบุคคลต่างๆที่รู้จักกับแอม
อื ม
ค่ะ
แล้วน่าจะมีความเชื่อมโยง กับกรณี เหมือนกับคุณก้อย
ค่ะ
เป็นสิบสามศพแล้วนะฮะ
จากเมื่อวานบิ๊กโจ๊กบอกว่า สิบเอ็ด วันนี้เป็น สิบสาม
และยังมีผู้รอดชีวิตที่เข้ามาเล่าเหตุการณ์ได้เนี่ยอยู่หนึ่งคน
ค่ะ
วงแชร์ที่ว่าตามหากันอยู่วันนี้ก็ยืนยันตัวตนได้อีกหนึ่งคน
อ่า
ดูนะฮะคนที่เพิ่มเติมเข้ามาที่พบว่าญาติเขาบอกสงสัยว่าจะเกิดจากฝีมือของแอมหรือเปล่า
อืม
เราไล่เรียงบนหน้าจอเนี่ย อขอดูเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะฮะ
กำลังจะบอกว่าหน้าจอเราจะไม่พอแล้วนะคะเนี่ย
คือเราไล่เรียงตามเวลาการเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ
วันเวลาการเสียชีวิต
มะม่วงมัน
แต่รายที่เพิ่งพบในวันนี้ที่ญาติเข้ามาแจ้งเนี่ย คือคุณนิตยาแก้วบุภาชื่อเล่นชื่อนิดอายุสามสิบหกปีในตอนนั้น เธอเสียชีวิตเมื่อยี่สิบสองสิงหาคมปีสองห้าหกสอง
ค่ะ
ถ้าตามภาพบนหน้าจอคือคนที่สาม
อืม
ถ้าไล่เรียงตามวันเวลานะครับ คุณนิดเป็นโฟร์แมนคุมงานนะฮะนี่เป็นอาชีพนะครับ คือถ้าถ้านับว่าญาติเขามาแจ้งคนที่เท่าไหร่เนี่ยคือคนที่สิบสอง
ค่ะ
จากสิบสามศพณขณะนี้นี่นะฮะสาเหตุการเสียชีวิตที่แพทย์ระบุในตอนนั้น คือหัวใจวาย เสียชีวิตในห้องน้ำในห้องพักส่วนตัวในพื้นที่อำเภออำเภอโพรงมะเดื่อจังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ คือการเสียชีวิตของบุคคลต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่แถวแถวกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม นะสมุทรสาครนี่นะครับ ถามว่า คุณนิดมีความสัมพันธ์กับแอมอย่างไร
ค่ะ
คุณนิดรู้จักกับแอมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปมีความเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับเรื่องทางการเงินโดยแอมเนี่ยนะฮะให้นิดเนี่ยค้ำประกันเงินกู้ให้นะครับ
อืม
ส่วนการเสียชีวิตของนิดแพทย์ทำการผ่าผ่าชันสูตรพลิกศพณขณะนั้นนะครับรวมถึงตรวจชันสูตรแยกสารเคมีเอาไว้ด้วยเพราะในตอนนั้น มันมีเหตุที่ต้องสงสัยในการตายสาเหตุการตายตอนนั้นระบุว่าระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว
ค่ะ
คือบางทีถ้าเกิดญาติไม่ติดใจ หรือไม่มีการส่งศพชันสูตรเพิ่มเติมก็ ชาปนกิจไปเลย
ใช่
แต่ในกรณีของคุณนิตนิตยาเนี่ยตอนนั้นแพทย์ผ่าชันสูตรพลิกศพเอาไว้ชันสูตรแยกสารเคมีไว้ด้วยเพราะมีเหตุต้องสงสัยในการตายเนื่องจากเห็นว่าผู้ตาย คือนางสาวนิตยาอายุยังน้อยเพิ่งสามสิบหกปีก็เลยชันสูตรอย่างละเอียดเอาไว้แล้ว ขณะนี้หลังจากที่ญาติเขาติดใจสงสัยพอเกิดกรณีคดีของครูก็คุณก้อยเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะฮะตำรวจกำลังประสานขอผลชันสูตรอย่างละเอียด ไปยังแพทย์ ที่จังหวัดนครปฐมที่ชันสูตรศพของคุณนิตยาณขณะนั้น อีกหนึ่งศพที่วันนี้มีการยืนยันจากทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับว่าน่าจะเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับแอมไซยาไนด์ ศพนี้ถือว่าเป็นศพที่สิบสาม
ค่ะ
นะฮะคุณสาวิตรีบุตรศรีรักษ์ชื่อเล่นชื่อหนิงอายุสี่สิบปี
มาหาใครคะ หืม
อืม
จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยอายุ
มาหาใครคะ
ยังไม่ได้เยอะนะฮะ
ก็จริง ๆ ก็ไล่เลี่ยกันกับแอมอะค่ะ
เอาข้าวให้กินหน่อย
แอมเนี่ยอายุสามสิบหก
เอาเก็บดีๆสิ
ใช่ ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนนิด ๆ หน่อย ๆเท่านั้นเอง
เก้าอี้ก็ซ้อน
เนี่ยก็
บวกลบไม่เกิน
กันดีๆ
ห้า ปี
ช่วงสามสิบกว่าๆนี่
ใช่ค่ะ
นี่ฮะท่านนี้นะฮะอายุสี่สิบปีเสียชีวิตเมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสามเหมือนกัน
เอาข้าวให้กิน
อืม
เสียชีวิตที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยกินยาลดความอ้วนถามว่าแล้วยาลดความอ้วนได้มาจากไหน
อย่าไปจับ เก็บเก้าอี้
คุณสาวิตรีหรือคุณหนิง
ซ้อน
ได้มาจากแอม
นั่น
แอมชวนให้กิน
เออ
โดยรู้จักกับแอมในวงแชร์นะฮะตั้งแต่ช่วงปลายปีห้าเก้า แต่ตอนนั้นแชร์วงนั้นน่ะล่ม
เบาๆวางนู่น
แต่ก็รู้จักกันเรื่อยมาแล้วแอมเนี่ยมีการกู้ยืมเงิน
วางให้เรียบร้อย
จากผู้ตายด้วย
เบาๆ
หลักแสนบาท
อืม
แล้วอยู่ดีๆ เธอมาเสียชีวิตเพราะไปกินยาลดความอ้วนที่แอมชวนให้กิน
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ยังมีญาติของผู้ที่เขาเสียชีวิต แล้วเขาติดใจสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคดีแอมไซยาไนด์หรือเปล่า แล้วก็ร้องเรียนมายังคุณระพีชำนาญเรือนะฮะคุณระพีเป็นผู้ประสานงานเหยื่อในคดีของแอมนะฮะ โดยเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเริ่มต้นจากคดีของคุณก้อยก่อน
ไปเก็บผ้าขึ้นข้างบนสิ
วันนี้ผู้ที่มาร้องเพิ่มเติมเป็นคุณแม่ ของเหยื่อรายหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่ายายรัต
ไม่ต้องปิดประตูอ่ะมันร้อน
มาแจ้งว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิต โดยซื้อตึกอยู่ข้างๆแถวแถว สถานที่ของภาวนาพุทโธที่เมืองสามพรานจังหวัดนครปฐม เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วนู่นแหละฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกฮะ
ค่ะ
คือถ้าเกิด ย้อนจริงๆเนี่ยนี่อาจจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตที่โอ้นานที่สุดก็ได้นะฮะ
อืม
ปีห้าหกนะครับ แม่ของผู้เสียชีวิตสงสัยเพราะผู้เสียชีวิตรู้จักกับแอมเหมือนกัน และหากการเสียชีวิตเชื่อมโยงกับแอมจริง น่าจะเป็นรายแรกที่เสียชีวิตด้วยซ้ำเพราะตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนปีห้าหกนะครับ
ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ เราได้รับการร้องเรียนเข้ามานะครับ ว่ายังมีเหตุการณ์เสียชีวิตของตำรวจนายหนึ่ง ตำรวจนายนี้ยศสิบตำรวจเอกนะครับเป็นผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามของสภ.เมืองนครปฐม มีข้อมูลว่าก่อนจะเสียชีวิต เจอแอมเป็นคนสุดท้ายนะฮะ
นั่น
นี่ฮะเจอแอมเป็นคนสุดท้ายครับ จากนั้นก็ขับรถกลับบ้านอยู่ดีๆเกิดอาการชักเกร็ง มือแข็ง จนขับรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ แล้วเป็นสิบล้อพ่วงด้วยบนถนนมาลัยแมนนครปฐมมุ่งหน้ากำแพงแสน เมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนี่เอง ถามว่าแล้วใครเป็นคนโทรแจ้งเหตุ
เออ
แอมเป็นคนโทรแจ้งญาตินะฮะ
นั่น
ว่าตำรวจนายนี้เนี่ย
ค่ะ
ขับรถชนแล้วก็เสียชีวิต และตำรวจนายนี้เป็นเพื่อนสนิทกับอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจ
อ๋อ
มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปหมดเลยอ่ะ
คือ เด็กที่บอกว่า คือแอมจะโชคร้ายขนาดที่ว่า บังเอิญอยู่กับคนตายเป็นคนสุดท้ายทุกเคสเลยเหรอ
นี่เป็นคลิป ที่เพิ่งได้รับการเปิดเผยในวันนี้
ค่ะ
จำได้ไหมแอมตอนที่ถูกคุมตัวเมื่อเมื่อวานนี้
อืม
ที่อ่าเมื่อวันก่อน
ค่ะ
ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถูกส่งตัวไปสโมสรตำรวจวิภาวดี
อืม
แล้วก็ถูกส่งตัวมาที่กองปราบปราม
ใช่ค่ะ
เพราะคดีของคุณก้อยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่กองปราบนะ
ค่ะ
ญาติเขาไปร้องขอความเป็นธรรมทางคดีกับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็ส่งให้กองปราบทำคดี
อืม ค่ะ
ส่วนคดีของผู้ที่เขาสงสัยว่าญาติเขาเสียชีวิตจากฝีมือของแอมหรือเปล่าเนี่ยจะอยู่ตามท้องที่ต่างๆอ่าใครเกิดเหตุเสียชีวิตตรงไหนก็ไปไปแจ้งความที่โรงพักที่สภ.เมืองนั้น วันนั้นมาอยู่กองปราบทั้งคืนเราได้ยินข่าวที่เห็นภาพก็คือแอมเนี่ย ความดันขึ้น
ค่ะ ที่บอกว่าความดันพุ่งไปสองร้อยยี่สิบอ่ะ
ต้อง ส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจ
อ่า
และถูกส่งกลับมาตอนตีสี่เนี่ยก่อนจะถูกส่งตัวไปเนี่ย
ค่ะ อ๋อ นี่คือ
อาเจียน
อาเจียนใช่ไหม
เครียดจนอาเจียน
เออตอนแรกเราเห็นแค่ภาพนี้นะวันก่อน
อ่า เนี่ยแล้วก็ถูกส่งตัวไป
อืม
แล้วก็กลับมาส่งตอนตีสี่แล้วเช้าเมื่อวานนี้ก็ถูกนำตัวส่งไปฝากขังที่ศาล
ค่ะ
ก็คุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง
อืม
เมื่อคืนก็เครียดความดันขึ้นอีกนะฮะท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้นะครับในวันนี้นะฮะ ยังมี นางลัดดาขาวอินนะครับอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนี่ครับ คุณป้าลัดดาเนี่ยบอกเห็นข่าวดูข่าวเรื่องคดีของแอมและคุณก้อย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ลูกสาวของป้าก็เสียชีวิตเมื่อเจ็ดปีก่อน
คุณทรายใช่ไหม
ใช่ แล้วสนิทกับแอมด้วย ก่อนจะเสียชีวิตสามีชาวต่างชาติของลูกสาวเพิ่งโอนเงินมาให้ลูกห้าสิบล้าน
อืม
หลังจากนั้น ก็ได้เจอกับแอม เจอแค่วันเดียวตายเลย
อืม
หลังการเสียชีวิตของลูกสาวเพิ่งมารู้ว่าลูกสาวเนี่ย เซ็นให้แอมเป็นผู้จัดการมรดกเอาไว้เกี่ยวกับบ้านสองหลังและเงินจำนวนหนึ่ง ทำให้แอม ได้เงินไปเนี่ย นับล้านบาท
โอ้โห
เป็นเงินจากมรดกของลูกสาวที่แอมเข้ามาช่วยจัดการมรดกให้
เป็นล้านเลยเหรอ
การเสียชีวิตที่มีความเชื่อมโยงกับแอมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่พื้นที่เนี่ยฮะ กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาคร มีคุณหนิงที่อยู่ที่มุกดาหารใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ที่เพิ่มเติม และ ทั้งหมด จะแอมเป็นสุดท้าย หรือไม่ก็เจอก่อนเสียชีวิตลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
เสียชีวิตฉับพลัน วูบหมดสติชักเกร็ง สภาพศพมือเท้าดำคล้ำใบหน้าเขียวคล้ำแล้วก็จะมีทรัพย์สินสูญหาย
ค่ะ
หรือไม่ก็เคย ให้ยืมเงินให้แอมยืมเงินไว้หรือเคย พาแอมไปกู้เงิน
อืม
หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินเงินทองกับแอม
เงินเงินทองทองทั้งหลายแหละ
อ่านี่ยอดผู้ที่เกี่ยวพันล่าสุดในวันนี้นะฮะ
ค่ะทีนี้เมื่อวานเราได้ข้อมูลมาใช่ไหมคะว่าแอมเนี่ยมีพี่สาวเป็นเภสัช
ครับ อืม
ที่ละทีนี้หลายคนเขาสงสัยกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าแอมทำจริงๆแอมไปหาซื้อไซยาไนด์จากไหน
อ่า
แล้วก็มีการหาข้อมูลกันไปว่าเอ๊ะแอมมีพี่สาวเป็นเภสัชนี่นาล่าสุดวันนี้ตำรวจก็เลยไปค้นบ้านพี่สาวของแอมนะคะ
ครับ
บ้านพี่สาวแอมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ราชบุรีค่ะพี่สาวเขาก็ทำธุรกิจหลายอย่างแหละขายเฟอร์นิเจอร์มีถ่ายเอกสารขายน้ำปั่นร้านนวดแผนไทยแล้วชาวบ้านบอกว่าพี่สาวแอมคนหนึ่งเคยเป็นอดีตพยาบาล
ตกลงคือไม่ได้เป็นเภสัชกร
เป็นอดีตพยาบาล
และก็ไม่ได้มาเปิดร้านขายยาอะไรอย่างนั้น
เปิดหลายอย่างค่ะถ่ายเอกสารขายเฟอร์นิเจอร์น้ำปั่นนวดแผนไทย
อืม
นี่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะเป็นชุดสืบสวนค่ะร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดราชบุรีสภ.บางแพแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนำหมายค้นไปตรวจสอบบ้านพักที่เป็นของพี่สาวแอมนะคะ
ครับ
เอาเชือกมาปิดล้อมทางเข้าด้านหน้าหมดเลยไม่อนุญาตให้นักข่าวหรือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน ถ้าเราสังเกตจากภายนอกเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นป้ายไหมเมื่อกี้มีป้ายถ่ายเอกสารอยู่ด้วยเนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็มีอาคารย่อยอยู่หลายหลังด้วยร้านถ่ายเอกสารเนี่ยเปิดด้านหน้าสุดหลังจากนั้นก็เป็นร้านขายน้ำข้างๆมีการติดกล้องวงจรปิดรอบพื้นที่ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะเข้าไปตรวจสอบในบ้านพักอะค่ะโดยจะมี ญาติของหนึ่งในเหยื่อของแอมที่เคยมารับยาที่นี่
ครับ
มาร่วมชี้จุดด้วยนะคะ
อืม
เราส่งคุณบอมอภิวัตร ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะคะ
ครับ
คือชาวบ้านเขาก็บอกว่า เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นคอกเลี้ยงหมูแล้วเจ้าของเขาก็ประกาศขายไม่นานครอบครัวเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์เนี้ยก็มาซื้อต่อ แต่เดิมเปิดเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่แถวหน้าวัดพระศรีอานห่างจากพื้นที่ตรงนี้ประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตรทีนี้พอเข้ามาซื้อแล้วเนี่ยก็ทำธุรกิจเปิดธุรกิจหลายอย่างเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ก็ยังขายอยู่ผลิตตามออเดอร์ลูกค้าแล้วก็เปิดร้านถ่ายเอกสารเพิ่มเปิดร้านขายน้ำเพิ่มส่วนด้านในเนี่ยมีห้องเช่าค่ะแต่เพื่อนบ้านอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นแอมมาก่อน
อืม
แล้วก็ไม่ได้รู้จักไม่เคยเจอแอมมาก่อนด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นว่าที่นี่จะเปิดเป็นร้านขายยาค่ะ
เขาได้ขายยาขายอะไรอย่างเงี้ยไหมหมายถึงยาสามัญทั่วไป
อันนี้ไม่ ไม่นะคะ
ไม่ไม่นะ
ไม่เคย
ไม่ค่ะเขาก็เปิดถ่ายเอกสารอะไรเงี้ย
ทีนี้คุณบอมได้คุยกับหนึ่งในชาวบ้านนะคะที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
อืม
คือเขายืนยันเลยว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีก่อนโควิดเคยเห็นแอมแอมมาที่บ้านหลังนี้ มาเป็นประจำแล้วก็มากินข้าวแถวนี้บ่อยๆมาพร้อมกับลูกนะคะซึ่งบ้านหลังที่ตำรวจมาค้นเนี่ยเบื้องต้นมีเจ้าของอาศัยอยู่สี่คน มี นางนางบี มีซีมีเอฟและมีดีขอเนี่ยเป็นชื่อสมมุตินะคะ
ครับ
คือเป็นครอบครัวหนึ่งส่วนแอมเนี่ยเป็นลูกต่างแม่คือครอบครัวนี้เป็นบ้านใหญ่ ส่วนแอมเนี่ยเป็นลูกของบ้านน้อย
อืม พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ฝั่งนี้เป็นบ้านใหญ่
ครับ
พี่สาวคนโตเนี่ย ก็คือฝั่งของบ้านใหญ่ ส่วนแอมเนี่ยเป็นฝั่งบ้านน้อย ย้ำอีกครั้งว่าตรงนี้ไม่ใช่ร้านขายยาไม่ได้เปิดเป็นร้านขายยาแต่พี่สาวคนโตอะค่ะที่เป็นฝั่งบ้านใหญ่อะเขาเคยเป็นอดีตพยาบาลไม่ได้เป็นเภสัชส่วนเรื่องมีการจำหน่ายยาให้คนอื่นนอกสถานที่ตรงนี้ไหมเนี่ย
อ่า
ชาวบ้านเขาบอกเขาไม่รู้จริง
เขามาก่อนคือโควิดนะคะเขาจะมาบ่อยช่วงนั้นอะจะเห็นบ่อยเลยเคยมานั่งทานข้าวที่นี่ก็เคยมา
คือจำจำได้เลยว่าเป็นเขา
แต่ช่วง ใช่ใช่แต่ว่าช่วงหลังนี่หลายปีแล้วนะโควิดมาสองสามปีเนี้ยไม่เห็นเลย
แล้วที่บอกว่าเขาเป็นร้านขายยานี่เป็นจริงไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้ข่าวไม่รู้เลยรู้ว่าเขาเป็นพยาบาลนะพี่ของแอม
ทีนี้เห็นว่าจากการตรวจค้นนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเจอยาสมุนไพรหลายชนิดแล้วก็เจอแคปซูลอีกแล้วพี่อุ๋ย
แคปซูล
แคปซูลบรรจุยา ก่อนหน้านี้ทีมข่าวได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่นะคะเขาบอกว่าคนบ้านหลังนี้เคยเอายาสมุนไพรรักษาโควิดมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่
อืม
พันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัตน์ผู้กำกับการสภ.บางเพได้สรุปผลหลังเข้าค้นบ้านของพี่สาวแอมสามชั่วโมงนะคะเขาบอกว่า คือจากการตรวจสอบพบแล้วว่าพี่สาวของแอมคนนี้เป็นอดีตเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
มีใบประกอบวิชาชีพโรคศิลป์และจากการตรวจค้นวันนี้เนี่ยทุกคนในบ้านหลังนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพื่อต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ สิ่งของที่ตำรวจยึดมาได้มีอะไรบ้าง มีแคปซูลเปล่าค่ะ มียาสมุนไพรในขวดโหล แล้วก็มียาที่บรรจุในแคปซูล ซึ่งมีการนำตัวอย่างบางส่วนไปตรวจแล้ว ส่วนจะเกี่ยวข้องกับยาไซยาไนด์ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐาน ทีนี้ล่าสุดตำรวจเองก็ได้คุมตัวพี่สาวของแอมสองคนนะคะ ไปสอบปากคำที่สภ.บางแพแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือคนที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล แล้ววันนี้ตำรวจนำตัวสองเยาวชนที่เป็นพยานสำคัญ คดีที่แอมเนี่ยจ้างวานให้เอาถุงดำที่มีหลักฐานไปฝังดินจำได้ไหมคะ ที่เขาฝากถุงดำที่มีเอ่อข้าวของเครื่องใช้แล้วก็มีบัตรประชาชนของแด้อดีตสามีที่ตายไปอ่ะ
อืม แล้วก็มีขวด
ใส่ถุงดำไว้ฝากไว้
มีขวดไซยาไนด์
ใช่
ที่เจอที่บ้านของแด้
เออแล้วที่บอกว่าให้เอาไปฝังให้หน่อยแต่วัยรุ่นเขาบอกว่าอุ้ยเห็นข่าวแล้วเขาตกใจเขาก็เลยเอาถุงนี้มาให้ตำรวจวัยรุ่นคนนี้ก็เลยถูกกันเป็นพยานปากสำคัญนะคะ
อืม
ก็เลยพาสองคนนี้ไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านพักที่ตำบลสวนกล้วย เด็กทั้งสองคนบอกสั้นๆว่าเขาเปิดถุงดำออกดู เจอหลักฐานเป็นกรอบป้ายทะเบียนรถ เจอเอกสารประจำตัวของนายแด้ อดีตสามีแอมที่ตายไปแล้ว แล้วก็เจอขวดสีขาวฝาสีแดง ที่ฉลากมีตัวอักษรเขียนว่า ยู เอ็น หนึ่งหกแปดศูนย์ ซึ่งเด็กๆบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นขวดยาอะไร ก็เลยประสานญาตินายแด้ส่งมอบให้ตำรวจกองปราบ จนกระทั่งแอมมาเปลี่ยนใจ ตอนแรกบอกให้เอาไปฝัง เปลี่ยนใจและติดต่อหากลุ่มเยาวชนอีกทีนึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ
ชวนไปกินข้าว
ชวนไปกินข้าว แล้วว่าจ้างให้เอาถุงดำไปคืนที่นครปฐม ตอนแรกเนี่ยให้ไปฝังดินบอกจะให้ค่าจ้างห้าร้อย
อ่า
แต่ครั้งที่สองชวนไปกินข้าวบอกจะให้ค่าจ้างหนึ่งหมื่นค่ะ
เฮ้ย
บอกว่าให้เอาถุงดำมาคืนเธอที่นครปฐม
นั่นคือช่วงช่วงสงกรานต์
ใช่
ช่วงสิบ สิบหก สิบเจ็ดเมษาช่วงเนี้ย
หลังคุณก้อยตายแล้วนะ
ซึ่งมันเกิดเหตุคุณก้อยไปแล้ว
ถูกต้อง แต่กลุ่มเยาวชนน่ะ ดูข่าวไง
อ่า
นี่ข้อดีของการดูข่าวเลย น้อยแล้วค่ะ ก็เลยกลัวจะเกิดอันตรายก็เลยปฏิเสธ แล้วแอมก็ถูกจับ ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาชี้จุดไม่นานนะคะ แล้วก็รีบพาตัวเยาวชนกลับออกไปทันที
ส่วนคุณแด้เนี่ยก็เสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคม
ใช่ค่ะ
คุณก้อยเสียชีวิตสิบสี่เมษายน
อืม
แต่มาเป็นข่าวเนี่ยช่วงสิบหก สิบเจ็ดเมษายน
ค่ะ
ระหว่างที่ที่แด้เสียชีวิตเนี่ยไอ้หลักฐานต่างๆในคดีของแด้รวมทั้งขวดไซยาไนด์ที่เจอในบ้านแล้วใส่ถุงดำเอาไว้ที่เขาที่เขารวบรวมหลักฐานแล้วเขาก็ให้ญาติผู้ตายไว้อะ
อ่า
เพราะเมียคือแอมอะบอกไม่ติดใจสาเหตุการตายอะ
ใช่
แอมเนี่ยเอาถุงเนี่ยฝากวัยรุ่นแถวบ้านเอาไว้
อืม
แล้วก็มาเนี่ยฮะเจอคุณก้งคุณก้อยพอเป็นข่าวเรื่องคุณก้อยก็เลยติดต่อหาวัยรุ่น
ค่ะ บอกให้เอาไปฝังตอนแรกให้ไปฝังดิน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเปลี่ยนใจบอกให้เอามาให้ดีกว่า จากห้าร้อยเพิ่มค่าจ้างเป็นหมื่นหนึ่งแล้วชวนไปกินข้าว
แต่ระหว่างนั้นไม่ทันแล้วเพราะวัยรุ่นเนี่ยเขาตัดสินใจเขาเห็นข่าวเขาก็เอาให้ญาติของคุณแด้เอาไปมอบให้ตำรวจไปแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะเขาเองก็กลัวเหมือนกัน
อืม
ทีนี้สภาเภสัชกรรมค่ะเขาเผยแพร่ข้อความจดหมายเปิดผนึกเขียนแบบนี้ค่ะ โพแทสเซียมไซยาไนด์และโซเดียมไซยาไนด์ไม่ใช่ยา
อืม
เป็นสารเคมีที่เป็นวัตถุอันตราย ควบคุมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ไม่ได้นำมาใช้ทางยานะคะ คือมันมีบางข่าวเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจว่าเอ๊ะ มีเภสัชกรพัวพันกับคดีหรือเปล่า มีการจ่ายยานี้หรือเปล่า
ครับ
สภาเภสัชกรรมเขาเลยขอออกมาชี้แจงเลยว่า ถ้าหากสืบสวนแล้วพบว่ามีผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม มีส่วนเกี่ยวพันเนี่ย เขาจะพิจารณาโทษทางจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัด เพราะโพแทสเซียมไซยาไนด์และโซเดียมไซยาไนด์มันไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นไม่ควรจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเภสัชกรรมเด็ดขาด
มันคือสารเคมี
มันคือสารเคมีที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เอาไว้ฉีดพ่นยาผสมฉีดพ่นยาฆ่าแมลงแบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้แบบป้องกันวัชพืช ป้องกันแมลงจะมากัดกินผลพืชแบบนั้นน่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย ดูเปิดปากกับภาคภูมิ
ค่ะ
ผมคุยกับนักอาชญาวิทยาคุยกับหมอหมูทางด้านนิติศาสตร์ด้วย
อ่า
นะพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็คุยกันว่าเออตกลงอะเอาละมันไม่ใช่ยามันเป็นสารเคมีแต่มันหาซื้อได้ยังไง
อืม เออ
ทุกคนพูดตรงกัน
ว่า
คุณ search อินเทอร์เน็ตก็เจอละ
จริงค่ะ เมื่อวานมิ้นลอง search แล้วมิ้นเจอจริง
แต่ไม่อยากไปลงรายละเอียดว่าผสมแบบไหนอะไรยังไงเพราะทุกคนก็มองว่าคือมันอันตรายอยู่แล้วนั่นแหละ
เดี๋ยวมันกลายเป็นไปการชี้นำ
แต่มันมีคนเอามาใช้ไง ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจ
อืม
ไปค้นบ้านของอดีตสามีของแอมที่เป็นรองผู้กำกับการ
ค่ะ
นี่ฮะ เชื่อไหมฮะเจอขวดยาต้องสงสัยถูกเผาทิ้งอยู่หลังบ้าน
อืม
คือตำรวจนายนี้บอกว่าเขาเลิกกับแอมไปนานแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไปมาหาสู่กันอยู่เพราะว่ายังมีลูกอยู่สองคนที่ดูแลร่วมกัน
ก็ยังเป็นพ่อแม่กันอยู่
บางทีแอมก็มาพักกับเขาบ้างแต่ไม่เกี่ยวข้องนะไม่รู้เรื่องเลยนะสิ่งที่แอมไปทำอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรย้ายออกจากพื้นที่ไปก่อน เดี๋ยวจะไปยุ่งเกี่ยวยุ่งเหยิงอะไรต่างๆแล้วไปตรวจสอบบ้านพักเนี่ยฮะ นี่ฮะชุดสืบสวนภูธรภาคเจ็ดนะครับแล้วก็สภ.บ้านโป่งราชบุรีด้วย ชุดสืบสวนภูธรกาญจนบุรีด้วย เพราะบ้านโป่งนี่เขาเป็นเจ้าของคดีของคุณก้อย
ค่ะ
กาญจนบุรีนี่ก็เป็นพื้นที่ที่ แอมกับเนี่ยอดีตสามีที่เป็นตำรวจเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมาค้นบ้านพักนะครับ ของรองผู้กำกับการ นะที่อยู่ติดกับแฟลตตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรี ตรวจค้นทั้งในบ้านพื้นที่รอบตัวบ้าน ซึ่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นป่าละเมาะนะฮะ โดยมีอดีตสามีที่เป็นตำรวจของแอมเนี่ย คอยยืนสังเกตการอยู่ ตรวจไม่นานนี่ครับตำรวจก็ไปเจอวัตถุพยานที่คาดว่าจะเกี่ยวกับคดี แอมไซยาไนด์เนี่ยเก้ารายการ โดยพบยาขนาดเป็นขวดยานะครับขนาดแปดเซนติเมตรอยู่หลังบ้านห่างจากตัวบ้านห้าเมตร เป็นขวดแก้วขนาดเล็กด้านในบรรจุน้ำยาสีดำ เหลืออยู่ประมาณครึ่งขวด สภาพเห็นไหมฮะถูกเผา อยู่ในกองขยะในป่าละเมาะด้านหลังบ้าน เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บขวดไปนะฮะซึ่งมีน้ำยาด้านในด้วยเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบนะครับเพื่อเอาไประบุให้แน่ชัดว่ามันคืออะไร
ค่ะ
มันเป็นสารพิษไหมมันเป็นไซยาไนด์หรือเปล่า แล้วก็ต้องตรวจอ่าแล้วก็ไปตรวจพบวัตถุพยานต้องสงสัยอีกหลายอย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของแอมไหม เราได้คุยกับพันตำรวจโทวิทูล รังสีวุฒาภรณ์รองผู้กำกับการสภ.สวนผึ้งอดีตสามีของแอมนะครับ
การกระทำความผิด
พันตำรวจโทวิทูล
จับข้อหา
เปิดเผยว่าบ้านพักหลังนี้เป็นที่พักของตัวเขาสมัยที่เป็น ดำรงตำแหน่งอยู่ที่กาญจนบุรีแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่บ้านโป่งละ
ถ้าเกิดเขา
ส่วนตัวพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่ แล้วตั้งแต่ทราบเรื่องกรณีของคุณก้อยนะ
ค่ะ
พันตำรวจโทวิทูลบอกว่าตัวผมเนี่ยแหละเป็นคนแจ้งแอมให้ไปพบเจ้าหน้าที่ครั้งแรกเลยที่สภ.บ้านโป่ง
อืม
ตอนนั้นยังเป็นเรื่องคุณก้อยทรัพย์สินหายใช่ไหม
ค่ะใช่
แล้วปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเออแอมไปด้วยแต่ว่าไปทิ้งเขาไม่ช่วยเหลือเขา พันตำรวจโทวิทูลบอก ผมเนี่ยแหละเป็นคนบอกแอมว่าต้องไปยืนยันความบริสุทธิ์ซึ่งแอมก็ไปในทันทีในคืนวันนั้นที่ทราบเรื่อง ไทยรัฐนิวโชว์ยังได้สัมภาษณ์แอมอยู่เลยวันนั้นอะ
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนต่อเนื่องมาถึงณปัจจุบันเนี่ยพันตำรวจโทวิทูลบอกตกใจมาก ไม่คิดว่าแอมเนี่ย จะเป็นตามข่าวที่ปรากฏ ถ้าแอมเป็นอย่างที่สังคมกล่าวหาจริงก็ขอให้ยอมรับผิดโทษหนักจะได้เป็นเบา แต่ตอนที่อยู่กินกันมาเนี่ยนะตั้งแต่อยู่กินกันมาก่อนจะเลิกจะหย่ากันเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแอมมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
ถ้าเกิดเขานะครับเป็นอย่างที่สังคมกล่าวหาจริงนะครับส่วนตัวก็อยากให้ ให้เขายอมรับผิดซะนะครับ ก็โทษหนักจะได้เป็นเบาครับ
ในตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเคยมีรับทราบพฤติกรรมพวกนี้ไหม
ไม่ทราบเลย ไม่ไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมแบบ
อ่ะตกลงข้อมูลล่าสุดเนี่ยขวดยาที่เจอเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เจอที่ป่าละเมาะหลังบ้าน
ที่บอกว่าตอนแรกไปเจอเหมือนตรงเป็นจุดเผาทิ้งขยะหลังบ้านห่างไปห้าร้อยเมตร
ครับ แต่ไปเจอในรถซีวิกสีดำ
จริงๆรถของใครคะ
เป็นรถที่เขาใช้ร่วมกัน อ่าระหว่าง
อ๋อ
ระหว่างสามีภรรยา อ่า อ่านี่นะ แต่ไอ้ฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่งอ่ะอันนั้นอ่ะ สวมทะเบียนปลอมนะ
อืม
วันนี้ที่เขาไปตรวจสอบนะครับ ท่านผู้ชมครับมีอีกจุดหนึ่งบ้านของแอมที่นครปฐมนะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดกับชุดพิสูจน์หลักฐานนำหมายค้น ไปแสดงแล้วก็เข้าตรวจค้นนะครับโดยมีพันตำรวจโทวิทูล ที่เป็นอดีตสามีของแอม เป็นคนนำไปตรวจค้นด้วยบ้านหลังนี้ เน้นตรวจสอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของแอมนะครับเพื่อจะหา ดี เอ็น เอ เผื่อจะมี ดี เอ็น เอ ตกค้างอยู่เช่นเส้นผมเสื้อผ้าแปรงสีฟัน จุดในห้องน้ำเพื่อนำไปยืนยันตัวตนของแอมกับวัตถุพยานต่างๆที่เป็นวัตถุหลักฐานในคดีเนื่องจากตามข้อมูลเนี่ยคือแอมเขาไม่ยอมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังพบถุงดำหนึ่งถุงต้องสงสัยนะครับซุกซ่อนอยู่ในบ้านเปิดออกมาดูเนี่ยเป็นสิ่งของเครื่องใช้ของแอมนะครับขณะเดียวกันยังพบขวดคล้ายขวดบรรจุยาแล้วก็มีของเหลวอยู่ภายในอีกหลายขวดพร้อมกับห่อสีขาวบรรจุของไว้ภายในห่อสามห่อที่สำคัญเจอแคปซูลอีกแล้ว
เจออีกแล้วเหรอคะ
เป็นแคปซูลยาเปล่าอยู่ในตู้ยาชั้นหนึ่งของบ้านเจอเยอะเลยด้วย
อ่าที่เมื่อวานนี้ตำรวจมาตรวจใช่ไหม
อ่า
เจอเป็นถุงแบบประมาณสี่ห้าถุงแล้วอัดแน่นเลยอ่ะ
แล้วก็เจอบัตรประชาชนของแด้สามีที่มาพบกันหลังจากเลิกกับตำรวจ
ค่ะ
อ่านี่ฮะโอ้นี่ทำให้นึกถึงเรื่องของคุณปลาที่รอดชีวิตมานะ
นั่นน่ะสิ
ที่บอกเจอแอมแล้วแอมบอกเอาเพิ่งหายโควิดแล้วเอาเอาแคปซูลแก้ไอไปกิน
ให้ยาแก้ไออ่ะเออ
แทบตายตอนนั้นนะคุณปลาบอกอะ
ใช่
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันต้องไปตรวจพิสูจน์ต่อนะฮะท่านผู้ชมครับคือคือตามหลักของคดีณขณะนี้เนี่ยวันนี้ที่ผมได้คุยในเปิดปากกับภาคภูมิท่านรอฟังหลังจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยนะ
ค่ะ
คดีเนี่ยมันแยกเป็นสองกลุ่ม
อ่า
นะฮะแน่นอนว่าคดีหลักก็คือคดีของคุณก้อย
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งตอนนี้แอมถูกแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วจากผลชันสูตรศพในเบื้องต้นเนี่ยพบสารไซยาไนด์
ค่ะ
ในร่างของก้อยนะฮะซึ่งตรงเนี้ยจะต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าสารไซยาไนด์ต่างๆเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไรนะครับส่วนคนอื่นๆที่เขาสงสัยเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าในร่างในศพของเขาแม้จะถูกเผาไปแล้วเนี่ยมันเคยมีร่องรอยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการจะถูกวางยาการถูกให้กินยาจนเสียชีวิตไหม
ของเก่า
ค่ะ
หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจค้นได้มานะฮะ
อ้อ
ตำรวจส่งให้กับอาจารย์ออส
อ่ะ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ออสนักวิชาการสารเคมีอินทรีย์สาขาเคมีอินทรีย์นะครับของมอเกษตรนะฮะร่วมตรวจสอบหาสารไซยาไนด์อาจารย์ออสบอกว่านอกจากพยานหลักฐานจากทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วยังต้องตรวจสอบหาหลักฐานทางเคมีเพิ่มเติมจากวัตถุต่างๆจากที่พักทั้งสี่จุดของผู้ต้องหา
อืมเหลือน้ำยากับน้ำ เค็ม อุ่นแล้วอุ่นอีกไง มันก็เลยเค็มน้ำ
ซึ่งทางกองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บรวบรวมตัวอย่างมากถึงสี่ร้อยตัวอย่างให้ตรวจสอบ
กินอะไรเดี๋ยวแม่ไปปั่นน้ำให้กิน แม่ดูดิผื่นเยอะ
เอายาทา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นน้ำ
เพราะฉะนั้นก็จะมี สี่ ตัวนะครับก็ก็คือ เอช พี เอส จี ซี เอ็ม เอส นะฮะ จี ซี เอฟ ไอ ดี นะครับแล้วก็ Ion Chromatography แล้วก็ Laser Raman นะครับ ก็จะทำเป็นคู่ขนานทั้ง สี่ เทคนิคเพื่อสกรีนหา ก็หวังว่าจะมีการทิ้งร่องรอยไว้บ้าง
อาจารย์ออสยังบอกนะครับว่าไซยาไนด์ที่แอมใช้ก่อเหตุเป็นชนิดโพแทสเซียมไซยาไนด์นะครับลักษณะคล้ายเกลือ หากผู้ต้องหา ได้สัมผัสถือมีการผสมสาร ในสถานที่ต่างๆสามารถตรวจสอบได้
อืม
จากเสื้อผ้าจากของใช้ส่วนตัวต่างๆเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยและมีความละเอียดในการตรวจสอบสูงเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีเอาผิดกับผู้ต้องหาในการที่เขาจะต่อสู้ในชั้นศาลคาดว่าจะได้ผลสรุปภายใน หนึ่งถึงสอง วัน อย่างเคสของแด้ใช่ไหม
ค่ะ
สามีของแอมอะที่เสียชีวิตอะนะฮะ
อืม
เดี๋ยวพอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
ซึ่ง ตำรวจเจอขวดไซยาไนด์
กด subscribe
ใช่
ที่ว่าอยู่ในถุงดำอะ
ให้พอลล่าด้วยนะ
อา
แล้วเด็กวัยรุ่นเอามาให้อะ
คะเป็นกำลังใจให้พอลล่าด้วยนะคะ
ค่ะ
ตามรายงานเนี่ยทางแอมเขาบอกอ้าวก็เจอก็เจอในบ้านแด้ไง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ